ปีใหม่
สวัสดีปีใหม่นะครับทุกคน
เอาเลยเนาะ
เอาเลยค่ะพี่เบคมาเลย
พี่ควรหนูแบบยืนเด็ดๆกันหน่อย
ได้ครับ
อันหนึ่งสองสามสวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีปีใหม่ครับ
วันนี้ GELBOYS มาประกาศสัปดาห์
ครับ
ปีใหม่ ความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นสุดๆเลยฮะ ขึ้นไปผมเจอคนแล้วขายังสั่นดิ๊ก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 อยู่เลย
เฮ้ยยังไม่ชินเวทีเหรอ
ไม่ไม่ชินครับไม่เคยชิน
เยอะมากเลยเนาะ
คนเยอะ
เยอะมาก
เป็นไงบ้างคะมันมันมัน global มัน worldwide ด้วยเป็นไงบ้าง
คือตอนแรกยังคุยอยู่เลยว่าตื่นเต้นกันไหมเอ้ยไม่ตื่นเต้นนะพอแบบไป sound check ข้างหน้าปุ๊บสั่นหมดเลยครับผมคือมันเป็นเวทีที่ยิ่งใหญ่มากแล้วก็คนเยอะมาก งาน centralwOrld Bangkok Countdown สองพันยี่สิบหกนี่คือแบบคนแน่นเอียดเลยครับผม
แต่เรา
คนแน่น
เต็มนะ
ก็ถือว่าถือว่าเราเตรียมตัวมานานเนาะแล้วก็ผมรู้สึกว่ามันคือสิ่งหนึ่งที่มันบอกความสำเร็จของเราในในใจด้วยแหละ มันคือความภาคภูมิใจของเราเองที่แบบว่า เราเพิ่งเดบิวต์เป็น GELBOYS เมื่อปี สองพันยี่สิบห้า แล้วก็ตอนนี้กำลังจะจบปี แล้วเราก็ได้มาร่วมเอ่อ centralwOrld Bangkok Countdown สองพันยี่สิบหก ก็
แล้วก็เลือก playlist มา
ใช่
อย่างดี
ใช่
เอาใจ
เพลงนี้ยุคไหนคะ
เอ่อยุคยุคม่วนฮะ
ยุคม่วนดี
แล้วพี่เจพี่เจเป็นไงบ้างลูก
โอ้สนุกแล้วก็ตื่นเต้นมากครับแบบรู้สึกว่าเตรียมตัวกันมาเพื่อโชว์นี้นานมาก แล้วก็ตั้งแต่เรียงโชว์หรือว่าเลือกเพลงเลยเงี้ยพอขึ้นเวทีแล้วปล่อยสุด joy มากครับเมื่อกี้มันแบบมันมาก
แต่ว่าเขาดังที่พี่ชอบเล็บมากเลยโชว์เล็บหน่อยแต่ว่าตั้งใจมากเออมันคือตำนานแล้ว GELBOYS ก็ต้องอย่างนี้เนาะ
ครับ
เปิดปีด้วยเล็บเจลจบปีด้วยเล็บเจลครับผม
ใช่ครับ
แล้วเราตั้งใจมาเลย
ตั้งใจมาเลยครับ เป็นแบบเล็บเจล เป็นกิมมิคของ GELBOYS แบบที่พวกเราคิดถึงด้วย
ไหนๆก็เจอแล้ว recap เลยค่ะปีที่ผ่านมาเป็นคะหนึ่งปีของเรา
ครับการเดินทางของ GELBOYS
จริงๆคือหนึ่งปีนี่เร็วมากครับ เพราะว่าจริงๆเราถูกเดบิวต์มาตั้งแต่ใช้คำว่าเดบิวต์ <laughs> ถูกเดบิวต์มาตั้งแต่ช่วงกุมภาครับผมจริงๆมันยังไม่ครบปีด้วยซ้ำแต่ว่าคือหมายถึงว่าเราได้มีโอกาสมากมายจากผู้ใหญ่ แล้วก็แบบว่าแฟนๆที่ support เราให้เราได้มามาแบบหลายๆเวทีได้มาเวทีของเซ็นทรัลเวิลด์ที่แบบเป็นเวทีของประเทศอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าขอบคุณมากๆที่ผลักดัน GELBOYS มาสู่จุดนี้อะไรอย่างเงี้ย
มันมีคอนเสิร์ตด้วย
ฮะ
มีมีเซอร์ไพรส์มีโชว์มีแบบอะไรด้วยรู้สึกไงบ้างคะมีไวรัล
ครับอ๋อ ก็รู้สึกดีทุกอย่างที่เกิดขึ้นคือผมรู้สึกว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นภายในปีนี้ดีทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ย แบบทุกอย่างที่ทุกคนพูดถึง GELBOYS เลยไม่ว่าในแง่มุมไหนก็ขอบคุณมากๆที่ยังให้การ support แล้วก็ยังนึกถึง GELBOYS อยู่
เลออนเป็นปี
ขอซับเหงื่อหน่อยได้ไหมฮะ
ยิ้มซับเหงื่อก่อนลูกเลออนเป็นปีที่เปลี่ยนแปลงอะไรบ้างสำหรับตัวเรา
ผมผมไม่รู้จะหาคำพูดจากไหนมาพูดเลย เพราะว่าปี สองพันยี่สิบห้า คือปีแรกที่ผมได้เข้ามาทำงานในวงการเนาะผมรู้สึกว่าส่วนหนึ่งที่ใหญ่มากๆ คือพี่ๆสามคนนี้แหละที่แบบว่าอยู่ support กันมาตั้งแต่แบบวันแรกแล้วก็วันนี้วันสุดท้ายของปีอ่ะเราก็ยังมายืนอยู่ตรงเนี้ย
เลออนอย่าทำอย่างนี้
พี่นิวจนถึงวันสุดท้ายที่เราก็ยังมายืนอยู่ตรงนี้ด้วยกันครับผมรู้สึกว่าขอบคุณทุกๆอย่างเลยทุกๆโอกาสแล้วก็แฟนๆทุกคนครับ
และแน่นอนมี GELBOYS สอง
มีครับ มีแน่นอน
เลยอนเอาเลย
มีแน่นอนนะครับ GELBOYS สองรอติดตามนะครับผม
รอเลยครับปีปีหน้า
ไตรไตรมาสไหนที่เราจะได้เห็นกัน
สองสาม
น่าจะสามครับคิดว่าสามใช่ครับคิดว่าน่าจะไตรมาสสาม
ไตรมาสสาม แสดงว่าเริ่มพอต้นปีปุ๊บ GELBOYS สองก็เริ่มทำงานเลย
จริงๆ เปิดต้นปีมาเราเริ่มเลยครับ GELBOYS ตอนนี้รออ่านบทอย่างเดียวแล้วเพราะว่าบททุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
อยู่ซุ่มอยู่
ซุ่มอยู่ซุ่มอยู่พี่บอยเขาไม่ยอมเผยไต่ง่ายๆแน่นอน
รับปากว่าสนุกแน่นอน
สนุกแน่นอนครับ
อยู่กันครบสี่
ครบสี่ครับ
ครับอาจจะมีเพิ่มด้วยฮะ
จะมีเพิ่มเออนั่นแหละมีตัวละครลับใช่ไหม
เออน่าจะไม่รับแล้วครับน่าจะไม่รับแล้วแต่ว่าก็รอรอติดตามครับเพราะว่าคือหมายถึงว่าตัวผมเองก็อยากรู้เหมือนกันว่า
ไม่รับแล้ว
ในในซีซั่นแรกอ่ะเขาเล่นเป็นแบบเล็บเจลความสัมพันธ์กักๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ซีซั่นสองก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะหยิบประเด็นไหนมาเล่า ใช่
ไปตื่นเต้นเราเตรียมตัว
ใช่นะครับ
ไว้
ก็เตรียมตัวรับแรงกระแทกแน่นอน
ครับผมก็ความจริงปีนี้เราจบได้เต้นใช่ไหมครับปีหน้าก็เล่นซีรีส์แล้วครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปฟิตตอนช่วงปิดปีใหม่ด้วยนะครับ
ครับ
ไปรื้อฟื้น
แฟนแฟน fan meet ยังมีอยู่ไหมคะ fan meet
ครับ
fan fan meet fan meet เมืองนอกอะไรยังมีไหม
แฟนมิตยังแฟนมิตยังอีกไหม
fan fan meeting fan meeting เมืองนอกยังมีอยู่ไหมคะ
งานแฟนมิตยัง มีอีกไหม
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่ทราบครับ
อันนี้ไม่ทราบเลยครับ
อ่ะรอติดตาม
รอติดตามครับรอติดตามครับ
ตามครับ
ค่ะแต่ว่าตอนนี้เป็นแฟนกันก่อนไปก่อนเนาะ
อ่า
อันตอนเป็นแฟนกันก่อนเหรอหรืออะไร
พี่แจ็คแซวพี่แจ็
แซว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 
อ๋อ
คแซวเป็นแฟนกันไปก่อน
แซวแซวแซว
แฟนกันไปก่อน
เขินอ่ะ
อ่ะไหนๆก็ใกล้สิ้นปีแล้วไหลไลฟ์แล้วอวยพรปีใหม่หน่อยค่ะ
อ่ะอวยพรปีใหม่
อาว่าตาม ครับผมก็ขอให้ทุกคนนะครับที่อยู่ในที่นี้นะครับ แล้วก็ที่ชมอยู่ผ่านโทรทัศน์นะครับผมที่ครอบคลุมมากๆนะครับผมขับขี่ปลอดภัยอ่า ไปหาคุณพ่อคุณแม่เยอะไปหาเพื่อนเยอะแล้วก็ เราจะมาเริ่มปีหน้าด้วยกันนะครับผมขอให้ปีหน้ามีสิ่งดีๆครับผม Happy New Year ครับ
สา
อ่าดู
ธุครับ
ฝากติดตามผลงานอีกรอบอีกรอบเป็นบอย
ครับก็ปีหน้านะครับพวกเราก็เตรียมตัวนะครับกับ GELBOYS ซีซั่นสองนะครับได้ดูกันกลางปีแน่นอนนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมอย่าเพิ่งลืม GELBOYS ไปไหนนะฮะมีแน่นอนครับผม
ฝากด้วยครับ
อย่าลืมมาจ้า
อ่าถ่ายภาพ insert ครับทุกคน
ไปแล้ว